นี่จะแม่นเป็นบ้านดงมะคายเนาะทุกท่านเดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในบ้านดงมะคายกัน อันนี้จะเป็นห้อม หนึ่งเลยเนาะ เลาะดงมะคายมันเชื่อมออกไปใส่ เส้นทาง450ปีได้ทุกท่าน อันนี้ยังบ่แม่นใจกลางบ้านของเพิ่นเทื่อ บ้านดงมะคายก็เป็นบ้านเก่าบ้านเดิมเลยแหละทุกท่าน มีอายุหลายสิบปีแล้วเนาะ เส้นทางเข้ามาของเพิ่นก็แม่นออกมาตั้งแต่แยกโกงกันข้ามกับ ตลาด ดงมะคายเนาะหรือว่าตลาดด่านสร้างนั่นเองเอาเข้ามาขอบเขตแถวนี้ บ้านเฮือนของเพิ่นก็แม่นอยู่ กับอันนั้นเลย อยู่กับป่าเลยเด้อเนาะชื่อคือดงมะคายนี่ก็น่าจะแม่นได้มาจากหมากคายบ่เนาะแต่ก่อนก็คิดว่าแถวนี้มันเป็นดงหมากคายเนาะ แล้วก็เลยใส่ชื่อว่าดงหมากคายนั่นเองเนาะ หมากคาย นี่มันจะเป็นหน่วยประมาณ2นิ้วนะทุกท่านเนาะประมาณเท่านี้เลยแล้วมันจะเป็นแบบเป็นกกใหญ่ๆฮะนะ ข้าพเจ้าเคยกินอยู่แต่จิตรกรอยู่บ้าน นั้นเคยมีอยู่เนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ปลูกเฮือนใส่แล้วเราเพิ่งได้หานทิ่มแล้วเนาะ สำหรับหมากคายนั่นอันนี้จะเป็นวัด วัดป่า ดงมะคายเพิ่นพื้นที่ในป่าเลยแหละเงียบสงบแต่ละปีเนาะระยะปิดภาคเรียนนี่จะเห็นว่าเพิ่นเปิด ให้ เด็กน้อยเนาะมาบวชในช่วงปิดภาคเรียนหั่นน่ะ อยู่ในนี่เนาะแต่ว่า เพราะว่าเพิ่นจะเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เนาะแต่ละปี ก็จะมีโรงงานน้ำดื่มเพื่อได้เนาะทุกคนแถวนี้ บ่ธรรมดาเด้มันกว้างให้ทุกทางสำหรับดงมะคายนี่งานหลังไหนก็หลังบักใหญ่เนาะ แต่ว่าเส้นทางที่เพิ่นเข้ามายังเป็นทางแดงอยู่เนาะทางเข้ามาบ้านเพิ่น ระยะทางก็คือจะแม่นแยกเข้ามาเลยแหละเนาะ เข้ามาเลย ทางด้านในอันนี้ ล้อเลียบมาเลยติดกับป่า เป็นบ้านที่ว่าเข้ามามันบ่ได้ แบบป่าบ้านต่อบ้านเนาะ คือกันกับอันทางแยกที่จะ นับตั้งแต่โนนสะอาดเข้าไปมันจะมีบ้านอุดมผลลาดกล้วยลาดเดินแต่มันบ่แม่นเนาะอันนี้มันเข้ามาแล้วมันจะเป็นบ้านเดียวเลยก็คือบ้านดงมะคายอย่างเดียวเลยแล้วก็ลัดออกไปใส่ เส้นทาง400เนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านลัดออกไปเส้นทาง400เด้อ อันนี้เนาะบรรยากาศ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดได้ทุกคนเนาะอยู่ที่บ้านดงมะคาย มื้อนี้วันที่4เนาะ4มิถุนา2025ขี้ฝุ่น เอ้าเฮือนหลังใดก็มีแต่หลังงามๆหน่อยสำหรับบ้านดงมะคายนี่เข้ามาทางด้านในพี่เลย นี่นะอันนี้ บ้านดงมะคายหอม7นี่ทุกท่าน นอกจากนี้ก็จะมีห้องมีซอยอย่างเข้าไปต่างๆมีห้องโรงเรียนเลี้ยงเด็ก มื้อนี้วันพุธเลขออกได้เนาะมื้อนี้เนาะ เส้นทางของเพิ่นก็มีการหมายลักแดนเอาไว้กว้างเลยเนาะทางด้านนี้ทางด้านพุ่นพอสมควรเลย แล้วนอกจากนั้นก็จะมีห้อมแยกเข้าไปอย่างซี่เนาะลัดออกไป มันจะลัดออกไปอันเชื่อมใส่เส้นทางที่เพิ่นมีการแบ่งของทางกระทรวงพุ่นเนาะ เส้นทางแต่ละห้อมแต่ละซอยจังซี่เฮือนหลังใดก็มีหลังใหญ่ๆเลยทุกคน นี่ เป็นพื้นที่ดิน นี่จะเป็นโรงเรียนประถมสมบูรณ์ ดงมะคายเนาะ อันนี้ บ้านดงมะคายหอม10ใจกลางบ้านจะเป็นอยู่แถวนี้พี่ แถวด้านนี้เนาะ ถ้าเขาเบิ่งโดยรวมแล้วก็ถือได้ว่าเป็นบ้านใหญ่ อยู่นี่ ถือว่าเป็นบ้านเก่าบ้านเดิมได้เลยเนาะต่างแต่ว่า บ้านกระจาย กันอยู่เนาะจะบ่ได้แบบว่า ติดกันเนาะอาจจะสังเกตเห็นแล้วก็ยังจะเป็นว่าติดกับทุ่งนาติดกับป่าอย่างสิ อันนี้เป็นห้างขายเครื่องใจกลางบ้านเพิ่นเลย อย่าข้ามออกไปนอกเนาะก็มาซื้ออยู่ในนี่ หอม12เข้าไปก็จะมีเป็นเฮือนต่อไปอีก สาวดงมาขายนางขายเลขนะ อันนี้ก็จะเป็นวัด อีกวัดหนึ่งนะ มีสองวัดนี่น่าจะเป็นวัดบ้านกับวัดป่า หอม14หอม15นี่เข้าไปก็จะมีงานคนอีก เฮือนมีหลังใหญ่ๆสองสั้น งานวิลล่าอย่างประมาณนี้เลย บ้านใหญ่บ้านยาวอีกทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่บ้านดงมะคายเด้อทุกคน หอม16เข้าไปข้างในมันก็จะมีเฮือนอย่างเข้าไปติ๊กๆไปเลยแหละ บ้านเก่าบ้านเดิมบ้าน ดังเลยเนาะหาเอาแล้วก็ได้เขตนี้ก็ได้ ออกมาก็จะเป็นทุ่งนาเลยนะบัดนี้ สองข้างทางแบบประมาณนี้เลย เป็นเรียบกับทุ่งนาไปพอระยะนี้เพิ่นกำลังลง เข้าลงอันนั้นกัน เข้านาปีเนาะ โอ้ขี้ฝุ่นไงกุ๊บเลย หากวาน เพราะว่าปัจจุบันนี้จะนิยมในเรื่องของการหว่านข้าวเนาะเพราะว่าถ้าว่าเขาจะดำนี่ก็เป็นแรงงานบ่เพียงพอได้ เพราะว่าค่าจ้างเนาะ ปัจจุบันนี้ แม่น 200,000 กีบเนาะต่อคนได้สำหรับ ผู้ที่รับจ้างดำนาเนาะ ง่ายกุบเลย ก็เลยเฮ็ดให้ว่าส่วนหลายผู้ที่เพิ่นเฮ็ดนานี่เพิ่นจะหว่านเอา ในปัจจุบันนี้ หลายกว่าที่จะดำนี่ทางด้านนี้ก็เช่นกัน อันนี้ และนอกจากนั้นก็จะมีเป็นดินที่เพิ่นแบ่งจัดสรรขายเนาะจะสังเกตเห็นว่ามีหัว ในวางเหล็กหัววางอัน เขตแดนนี่ สังเกตเบิ่งจังซี่เลยเนาะ บางบ่อนนี่เพิ่นก็ ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วเนาะต่างแต่ว่าบ่ทันได้เข้ามาปลูกอยู่ กว้างขวางแบบนี้เลย เนี่ย ถัดต่อมาทางด้านนี้ก็คือกันเนาะเป็นบ้าน เป็นเฮือนเนาะคอน ย่างใหญ่กันออกมาข้างนอกพี่ มันกว้างเนาะที่ข้าพเจ้าว่าหั่นแหละมันกว้างหลายเนาะสำหรับบ้านดงมะคายนี่นะ มันเข้าได้ทั้งสองทางเลยทุกท่าน มาทางดงมะคายก็ได้เนาะทางด้านสร้างอย่างซี่เข้ามาทางเส้นทางเลขที่10แล้วก็มาทางเส้นทาง400อย่างซี่มันก็เข้ามาได้คือกัน แถวนี้นี่ จะสังเกตเห็นว่ามันเป็นทุ่งนาเนาะแต่ก่อนแต่เดิม แล้ว เจ้ามาแบ่งขายแล้วก็มีคนซื้อแล้วเข้ามาอยู่มาถมดินอยู่เนาะ จะสังเกตเบิ่งทางนั้นจังซี่ก็คืองานตัวนั้นทางด้านนั้นแต่ก่อนเนี่ยสิก็คือจะเป็นทุ่งนาเป็นป่าหมดเลยเนาะที่ข้าพเจ้าจำความได้ แถวนี้เป็นทุ่งนาเป็นป่าหมดแหละพื้นที่เพียงกว้างใหญ่เลยแถวนี้ อันนี้ก็เข้ามาอยู่ใหม่เนาะ แต่ก่อนมันก็สิบ่มีหยังหรอกมีแต่ทุ่งนาเบิดแล้วแถวนี้ฮะนะทุ่งนาแล้วก็เป็นป่า หินแห่เนาะป่าโคก เช่นกันเลยมีการจัดสรรดินแล้วก็เข้ามาอยู่ใหม่ เป็นฮอมเสาสองแล้วนะ อันนี้ก็คือกัน สังเกตง่ายๆเนาะว่าพามาอยู่ใหม่หรือว่าอยู่เก่าสังเกตเบิ่งลักษณะ ของดินเนาะของกลางก่อสร้างอย่างไปประมาณนี้ นี่ก็คือการ ยกย้ายเข้ามาใหม่ บ้านเฮือนเก่าเฮือนเดิมก็คือจะแม่นเที่ยวไก่มาพุ่นเนาะอยู่ในเทิงพุ่น แถวนี้ เป็นโคกเป็นไปต่อหน้าไปก็คือสิเป็นเฮือนคนเบิดแล้วเนาะแถวนี้ก็ได้ สร้างใหม่ติ๊กๆเนาะ นี่ก็คือการเข้ามาอยู่ใหม่ทางด้านนี้ โอ้เนาะแนมฝั่งพุ่น 2-3 ปีขึ้นหลัง ก็เคยมานำเสนอเทื่อนึงแล้วเนาะแถวนี้ทุกท่าน แต่ก็ บ่คิดว่าจะเปลี่ยนไปขนาดอันนี้จะแม่นคือกันเนี่ย มีลักหัวมีแดนแบ่งกันคักแน่แล้วก็คือจะแม่น แบ่งจัดสรรขายกันเนาะมี หมายลักแดนเอาไว้ ขี้ฝุ่น ยังเป็นเส้นทางดินแดงอยู่เนาะยังบ่แม่นทางยางเทื่อเลยสำหรับเส้นทางเส้นนี้ในบ้านดงมะคายออกมานี่เห็นหลังบักไอ้ตัวนี้กันเลยอ๋อหลังบักงามนะแต่ว่าพี่ก็อยู่ในขี้ฝุ่นมันนี่เข้าไปอีกสอดออกไปทางด้านอันนนแต้เนาะทางแยกออกไปเมื่อกี้นี่ออกไปนนแต้ลาดควายไปถ้าเขาเลี้ยวขึ้นมานี่ก็จะแม่นไปเส้นทาง400เลยแหละเนาะออกมาทางด้านนี้นี่บ้านเฮือนคนแถวด้านนี้ก็คือกันเต็มไปเลยออกมานี่มันจะเป็นบ้านใหม่ละทุกคนมันจะบ่แม่นบ้านดงมะคายละจะเป็นชื่อบ้านใหม่แล้วเนาะเห็นยังอยู่ไอ้ก็งานหลังปลุกใหม่ก็บอกงามเลยอีกหลังนี้อึบโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวซอกซื้อบ้านกันเนาะว่าอันนี้มันขึ้นกับบ้านยังส่วนนี้บ่แน่ใจเนาะว่าอันมันขึ้นกับสะพังมึกหรือบ่วัดนาตายวัดนาใต้เนาะวัดนาใต้ไม่เอกใต้โถใต้เนาะสะกดภาษาลาวแล้วเนาะบัดนี้เนาะอันนี้มันคือขึ้นกับบ้านนี่ยังฝากกับนี่ดวงมะคายหน้านี้ดวงมะคายอยู่อ่ะอ๋อกว้างขวางสำไรเนาะดวงมะคายสุดมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะสำหรับบ้านดงมะคายนี่ก็เลยกว้างหลายกว้างหลายวัดบ้านนาใต้อ๋อติดกันกับวัดดงมะคายเนาะอยู่แต่ว่าอยู่คนละฟากเท่านั้นเองกำซ้ายกับกำขวาแยกออกไปนี่ก็พูดเนาะทั้งพื้นที่โอ้ถ้าว่าท่านไหนมีพื้นที่ดินมีอยากจะแบ่งขายแล้วแถวนี้ได้ดีได้ทุกท่านราคาสูงอันนี้เพิ่นว่านเข้านะทงนาแถวนี้ก็ได้อันนี้ก็คือจะเป็นแบ่งขายแบ่งอันนั้นไปเรียบร้อยแล้วทุกท่านต่างแต่ว่าพระเจ้ายังไม่เฮ็ดนานะเฮ็ดดีไซน์อยู่แล้วสังเกตเห็นว่ามันเป็นทงนาเนาะแต่เก่าอย่างสิแล้วเขาเจ้าขายแล้วก็มาซื้ออยู่อย่างสิเขาเจ้าก็จะมาถมแล้วก็พื้นที่ทุ่งนามันต่ำเนาะบัดนี้เนาะมันบ่มีน้ำไหลไปอย่างสิเนาะก็กลายเป็นปัญหาก็คือฝนตกมาน้ำท่วมน้ำโห่งไปประมาณนี้ลัดออกมาแล้วเนาะอึบนี่มาใส่เส้นทางเลขที่13ใต้เนาะออกจากสายใต้แล้วก็ข้ามทางนั้นไปก็คือจะแม่นออกไปใส่เส้นทาง400 ไว้อยู่ไกลกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพวิดีโอเนาะ ที่ให้ทุกท่านได้รับชม เกี่ยวกับทางด้านกระทรวงเนาะที่เพิ่นย้ายเข้ามาใหม่ แล้วก็พาทุกท่านมาเบิ่งบ้านดงมะคายเนาะ ในปี2005อาจจะนำเสนอหรือพาทุกท่านให้ไปรับชมในพื้นที่ใดตื่มเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ หรือแนะนำเข้ามาเพิ่มเติมได้เด้อทุกท่านสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมและติดตาม วิดีโอหน้าจะนำเสนอ สิ่งใดตื่มเนาะฝากทุกคนติดตามต่อในวิดีโอถัดไป
และยังมีอีกจุดหนึ่งที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็คือเป็นสวนสาธารณะเนาะก็คือทางเข้า บ้านดงมะคายนั่นเองเนาะก็จะแม่นติดกันกับตลาด กสิกรรม ด่านช้างแล้วก็ดงมะคายเนาะตรงกันข้ามกันเลยอยู่ติดกับถนนเลขที่10เนาะอันนี้ก็คือจะแม่นถ้าว่าเรามาแต่เส้นทางเลขที่10นี่มันก็จะเข้า ไปภายในบ้านดงมะคายเนาะก็คือจะแม่นเส้นทางแยกตัวนี้เลย จะมีป้ายบอกเลยเนาะตรงกันข้ามกับ ร้านคำหล้าขายเครื่องวัสดุก่อสร้างนี่เนี่ยเขียนป้ายใหญ่ๆเลยว่าทางเข้าวัดดงมะคายหรือว่าเข้าบ้านดงมะคายนั่นเองถนนเส้นนี้ก็แม่นเริ่มมาตั้งแต่วงเวียนดอนโหนนเนาะทุกคนไปจนฮอดเมืองทุรคมแขวงเวียงจันทน์พู้นแหละเนาะเป็นเส้นทางเลขที่10เด้อ นี่เพิ่นก็จะขึ้นป้ายใหญ่ๆเลยว่า กำลังเป็นโครงการเนาะที่เพิ่นสร้างเนาะเกี่ยวกับสวนสาธารณะนั่นเองเนาะอยู่ในเขตของพื้นที่ป่าสงวนห้วยยางแล้วก็ตรงกันข้ามกับตลาดกสิกรรม ดงมะคายหรือว่าด่านช้างนั่นเองเนาะแล้วจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นเขตที่ว่าเพิ่นมีขายเกี่ยวกับเครื่องหัตถกรรมค่อนข้างว่าจะหลายเดะ กว่าจุดอื่นเนาะทุกคนอยู่ในนครหลวงข้าพเจ้าไปมาหลายเส้นทางแล้วก็หลายจุดเนาะหลายเมืองเลยแหละ อยู่ในนครหลวงเรานี่ก็ค่อนข้างว่าจะเห็นอยู่นี่ เส้นทางเลขที่10แถวตลาด ดงมะคายนี่เนาะจะขายหลายเลยเนาะสองข้างทางเลยเป็นเครื่องหัตถกรรมเนาะฝีไม้ลายมือของคนลาวเราเองเพิ่นก็จะขายตูบขายพวกเครื่องใช้ในครัวเรือนต่างๆเนาะเป็นพวก วัด หวดข้าวหม้อจั่งซี้เนาะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนได้ทุกท่านเนาะนอกจากนั้นจะมีขายเบี้ยไม้นำเติมเด้อทุกท่าน ตามสายทางนี้จะมีร้านเนาะที่เพิ่นขายเบี้ยไม้นี่จะหลายเดะ หลายร้านเลยแหละเนาะทั้งสองข้างทางเลย บรรยากาศยามค่ายแลงในช่วงระยะนี้ก็จะมีบางมื้อเนาะมีฟ้าแดดแล้วก็บางมื้อจะมีฝนตกจั่งซี้เนาะอันนี้บรรยากาศเนาะแต่ว่าข้อเสียเนาะอยู่ในนครหลวงเรานี่ทุกเส้นทางเลยแหละทุกคนเนาะ จะเห็นได้ว่าเส้นทางมันดีอยู่เนาะแต่ว่าข้อเสียจะมีแม่น มีขี้ดินกับขี้เหงื่อเนาะอยู่ตามแคมทางเลย อยู่ตามแจหนทางเนาะแล้วก็อยู่ ถ้าว่าเป็นทางที่มี ຄູຂັນທາງเนาะ จะแม่นอยู่แจเลย มันจะมีเป็นขี้ดิน แล้วก็เป็นขี้หินเนาะ มันก็เกิดมาจากตีนรถของเรานี่แหละเนาะ ที่ออกมาจากบ้านแล้วก็เข้าไปถนนใหญ่ เส้นทางใหญ่ เพราะว่าในบางบ้านเนาะ บางฮ่อมซอยจั่งซี้ มันก็ยังบ่แม่นเป็นเส้นทางที่ดีเนาะ มันก็ยังเป็นเส้นทางแดงอยู่ แล้วก็เวลาฝนตกมา เราขับรถออกมา มันก็จะติดกับตีนรถออกมาเส้นทางใหญ่ แล้วก็มีพวกรถขนส่ง รถแห่ รถจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็แม่นเป็นเขตป่าสงวนห้วยยางเลยทุกคนเนาะ ฟากทางก้ำขวามือ แล้วก็จะมีร้านขายวัสดุก่อสร้างเนาะ นี่มันจะเป็นเขตสงวน แล้วก็เป็นเขตที่มีกระทรวงเนาะ ที่เพิ่นยกย้ายมาตั้งแต่ในตัวเมืองออกมาอยู่ในพื้นที่นี้เนาะ หากว่าท่านใดได้เบิ่งวิดีโอที่ข้าพเจ้าได้อัปโหลดล่าสุดเลย ก็คือวิดีโอที่แล้วนี่เนาะ ก็จะเห็นได้ว่าเขตที่มีกระทรวงที่เพิ่นยกย้ายมาหั้นมันอยู่จุดใดเนาะ แล้วก็มีจักกระทรวงแหน่ แล้วก็มีจักห้องการแหน่เนาะ ข้าพเจ้าได้พาทุกท่านไปเบิ่งในขอบเขตนั้นแล้วเนาะ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ก็เป็นเขตที่เพิ่นได้สงวนเอาไว้ตั้งแต่ใดแล้วเนาะ ก็บ่แม่นว่าหากะมาสงวนหว่างใดหว่างหนึ่งได้ทุกคน มีมาโดนแล้วเนาะทุกท่านเนาะ สำหรับเขตที่เพิ่นสงวนเอาไว้นี่ เอิ้นว่าเขตสงวนห้วยยาง แล้วอีกฝั่งกำด้านหนึ่งน่ะก็จะเป็นบ้านโนนสะอาดเด้อทุกท่าน แถวนี้มันก็จะมีโนนสะอาด ด่านช้างเนาะ แล้วก็จะมีดงบัง อุดมผล ลาดควาย โนนแต้เนาะ ที่แบบว่ามีชายแดนที่ค่อนข้างว่าจะติดจอดกัน แล้วก็เป็นเขตที่ยกย้ายเนาะ เกี่ยวกับกระทรวงต่างๆเนี่ยออกมาอยู่พี้เลย ก็มีหลายเด้อทุกคนเนาะ ปัจจุบันนี้ก็จุดพื้นที่ที่เป็นป่าโคกเนาะ แต่ก่อนเนี่ยสิมีทุ่งนาจั่งซี้เนาะ จุดที่บ่ได้อยู่ในเขตพื้นที่สงวนเนาะ ประชาชนเพิ่นก็ได้เข้ามาจับจองมาซื้อดิน แล้วก็ขยายเข้ามาอยู่กันถือว่าหลายแล้วเนาะในปัจจุบันนี้ ต่อหน้าไปในพื้นที่เพิ่นก็ได้มีการจัด ถ้าเบิ่งจากแผนที่ Google Map แล้ว เพิ่นจะมีการแบ่งเส้นทาง แบ่งล็อกเนาะ ของดินที่เพิ่นจัดสรรเอาไว้หั้นน่ะ ถือว่าเป็นเขตเป็นเขต แล้วก็จุดที่เป็นพื้นที่ป่าเนาะ ก็ยังมีหลงเหลือเอาไว้เนาะทุกคน เพิ่นก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นจะบุกเบิกเบิดเด้เนาะ เพิ่นก็เป็นการที่ว่าจงพื้นที่ที่เป็นสงวนป่า ก็คือจงเอาไว้อยู่เนาะ อันนี้เราเข้ามาก็จะมาเห็นเนี่ย ก็สิประมาณนี้เนาะ อีกจุดหนึ่งมันจะมีอยู่ในนี้หลายเลยแหละทุกคนเนาะ จากแต่เดิมประมาณ 6-7 ปีได้เนาะ ที่เพิ่นเริ่มมานี่ ถ้าจื่อบ่ผิดเด้อ ก็สิประมาณนี้แหละทุกท่านเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้หั้นแถวนี้มันก็เป็นป่าแล้วก็เป็นทุ่งนาเด้ อันนี้ก็จะเป็นห้องการเนาะ แล้วก็เป็นองค์การเนาะ ที่เพิ่นแยกออกมาก็คืออยู่ในจุดนี้เองนะทุกคน ພາກສ່ວນຕ່າງໆເນາະ แถวนี้ แถวนี้เฮาก็จะเห็นมีนี่ห้องการ อันนี้จะแม่นอีกหนึ่งห้องการเนาะ เพิ่นก็สร้างสำเร็จแล้ว แล้วก็เพิ่นก็เข้ามาอยู่เข้ามาเฮ็ดเวียกของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ บางห้องการเองก็ยังสร้างอยู่ บางห้องการก็แม่นสำเร็จแล้วเนาะ ทางด้านนี้ก็เช่นกันเด้อทุกคนเนาะ เป็นเกี่ยวกับ เอิ้นว่าศูนย์อิหยังเนาะ ป้ายเห็นบ่ชัดเจนเนาะ แถวทางนี้ แล้วก็มีกว้างเลยล่ะทุกท่านเนาะแถวนี้ ถ้าท่านใดที่อยากจะมาซอกซื้อดิน อยากจะมาอยู่แถวนี้เนี่ย ก็สามารถเข้ามาเบิ่ง มาหาได้เด้อทุกคน ข้าพเจ้าเห็นเพิ่นขึ้นป้ายหลายอยู่เนาะ ดินที่เพิ่นมีการจัดสรรเอาไว้เนาะ เพื่อท่านใดมีความสนใจที่อยากจะเข้ามาซื้อมาอยู่เนาะ ก็ถือว่าเห็นหลายอยู่เด้อทุกคนเนาะ อยู่ในแถวนี้นี่แหละทุกคนเนาะ พื้นที่แถวนี้แม่นติดกับเส้นทางเลขที่ 10 เลย อยู่กับเมืองไชธานีเนาะ เมืองไชธานีก็เป็นเมืองที่ว่าใหญ่เลยแหละเนาะ อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้ก็แม่นเป็นอีกหนึ่งห้องการเนาะของภาครัฐ อยู่นี่แม่นเป็นห้องการภาครัฐเบิดเด้อทุกท่าน ภาครัฐเบิดเลยเนาะ บ่แม่นเกี่ยวกับเขตที่เป็นอุตสาหกรรม เขตที่เป็นโรงแรม เป็นที่พักนั้นบ่แม่นเนาะ เป็นการยกย้ายห้องการหน่วยงานของรัฐเนาะ ออกมาอยู่ในพื้นที่แถวนี้เนาะ เพื่อเป็นการหลุดผ่อนการเดินทางเข้าไปในตัวเมือง แล้วก็เพื่อเป็นการขยายตัวเมืองในอนาคตเนาะ อันนี้เป็นหน่วยงานของภาครัฐเนาะ ที่เพิ่นยกย้ายเนาะ ออกมาตั้งอยู่ในเขตนี้เนาะ เพราะว่าในพื้นที่ของเมืองไชธานีนี่ก็ยังหลาย แล้วก็ปัจจุบันนี้เพิ่นมีการเพิ่มขึ้นมาเป็นตาแสงเนาะ ปัจจุบันนี้นับตั้งแต่แถว เอิ้นว่าอีกฟากน้ำงื่มอีกทางด้านหนึ่งเนาะ เพิ่นจะสร้างเป็นตาแสง เดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาทุกท่านไปเบิ่งตาแสงเนาะว่ามีบ้านใดแน่ แล้วตั้งอยู่ในเขตใดเนาะ ของเมืองไชธานี